ครับก็สวัสดีช่วง เช้าๆนะครับของวัน พฤหัสบดีที่หกนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับวันนี้ซุ้มมีดรวยทันใจของเรานะครับก็มีมีด มานำเสนอขาย ทั้งหมดจำนวนสี่เล่มนะครับในราคาเล่มละเก้าร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับนะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาดูมีดกันเลยนะครับผม ครับ โดยเล่มที่หนึ่งนะครับใบมีดยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ด้ามยาวหกนิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันกกหนาเจ็ดมิลนะครับนะครับ แล้วก็เล่มที่สองนะครับใบมีดยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับด้ามยาวหกนิ้วท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันกกหนา เจ็ดมิลเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาที่เล่มที่สามนะครับใบมีดยาวสิบเอ็ดนิ้ว ด้ามยาวหกนิ้วท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันกกหนาเจ็ดมิลนะครับ แล้วก็มาเล่มที่สี่นะครับเป็นไม้ประดู่รมดำนะครับนะครับฝักดำด้ามดำนะครับ ใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ ท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้ว ด้ามยาวหกนิ้วสันกกหนาหกมิลนะครับ อ่าทั้งสี่เล่มนะครับเล่มที่หนึ่งเล่มที่สองเล่มที่สามเล่มที่สี่นะครับเรามานำเสนอขายในราคาเล่มละ เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ อ่าสินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจ ทักปิดได้ที่เบอร์ศูนย์หกสามนะครับเก้าแปดสี่ห้าหกเจ็ดสามนะครับ ศูนย์หกสาม เก้าแปดสี่ ห้าหกเจ็ดสามนะครับ อ่า หรือติดตามผลงานได้ทางเพจโรงตีมีดรวยทันใจก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจนะครับ แล้วก็ ติดตามผลงานได้ทาง Facebook ของน้าป้อชัยภูมินะครับ น้าป้อชัยภูมินะครับนะครับ อ่านี่นะครับสวยงามมากนะครับผมสินค้าเรารับประกันการใช้งาน และความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากมีปัญหาอะไรนะครับในการใช้งานนะครับใช้ไปนานๆนะครับส่งซ่อมส่งเคลม ฟรีนะครับหรือถ้ามีดเก่าก็ส่งสปา ใหม่เป็นเล่มใหม่ได้นะครับส่งทำสปานะครับขัดใบขัดผิวใหม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากมีดมีปัญหาอะไรเราก็รับประกันการ ใช้งานให้ตลอดชีพนะครับ คือ หากมีปัญหาลูกค้าซื้อไปแล้วไม่พอใจในตัวสินค้านะครับเรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้นะครับหรือคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะครับ นะครับอ่า สินค้า เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับขึ้นรูปนะครับชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ อบคืนไฟสองรอบนะครับนะครับผม ด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับ เข้าด้ามด้วย อีพ็อกซี่นะครับ ปักหมุดด้วยทองเหลืองครับ อ่าที่ด้ามมีดก็จะมีรูสำหรับร้อยเชือกให้ด้วยนะครับสำหรับเดินป่านะครับ ก็จะร้อยเชือกนะครับ กัน ไม่ให้มีดหลุดมือนะครับ เอาไว้คล้องมือนะครับ นะครับ อ่ารัดหวายด้วยปอกเก้านะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับ ผมนะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม